สำเนียงฝรั่งเศสของลิซ่าทำอินฟลูสาวปารีสใจบาง ถึงกับชมไม่หยุด เธอคือคนที่ทำให้ภาษาฝรั่งเศสดูน่ารักที่สุด สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แอดมีโมเมนต์สุด cute ของน้องลิซ่ามาฝาก ต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ของน้องไม่เคยแผ่วจริงๆเลย ล่าสุด สำเนียงภาษาฝรั่งเศสของลิซ่าก็ไปสะกดใจ คอนเทนต์ครีเอเตอร์สาว ชาวฝรั่งเศส อย่าง Lucile เข้าให้แล้ว แอดดูแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้ เอ็นดูน้องลิซ่าสุดๆเลย Lucile คนนี้ เธอคือคอนเทนต์ครีเอเตอร์ตัวแม่ ที่เน้นเล่าเรื่องวัฒนธรรมฝรั่งเศส ชีวิตในปารีสสุดชิค และความแตกต่างระหว่างฝรั่งเศสกับอเมริกา เธอมีช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามกว่า สองแสน คน แถมยังมีเว็บไซต์ส่วนตัวที่แนะนำร้านอาหาร และที่เที่ยวในปารีสแบบจัดเต็ม ในวิดีโอหนึ่งของ Lucile ได้พูดถึงสำเนียงภาษาฝรั่งเศสของเหล่าคนดัง และแน่นอนว่าน้องลิซ่าของเราก็ติดโผด้วย Lucile พูดถึงสำเนียงภาษาฝรั่งเศสของลิซ่า และชมว่า สิ่งหนึ่งที่ฉันอยากแนะนำคือ ถ้าคุณกลัวที่จะพูดภาษาใหม่ๆ ให้มุ่งเน้นไปที่ความสนุกกับภาษาแทน และนี่คือสิ่งที่ลิซ่าจาก Blackpink หรือ The White Lotus เธอทำได้ดีจริงๆ เธอมีสำเนียงที่น่ารักมาก เมื่อพูดภาษาฝรั่งเศส แอดฟังแล้วก็ แบบว่า อื้อหือ น้องลิซ่าของเรานี่ตัวแม่ แห่งความน่ารักจริงๆเลย Lucile ยังเล่าต่อว่า เธอชอบที่ลิซ่าหัดใช้คำแสลงฝรั่งเศส แบบชิคๆ เช่นการบอกว่า อัลบั้มของเธอมัน sick ซึ่งแปลว่า เจ๋งสุดๆ
Mon album est Fou Malade. Hmm. Profitez bien de mon album.
ในภาษาแสลง แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่คำที่คนฝรั่งเศสใช้กันบ่อยๆ แต่ถ้ามีคนพูดแบบนี้กับ Lucile เธอบอกเลยว่า เธอจะต้องหัวเราะจนท้องแข็ง แอดเองก็หัวเราะตามในใจ เพราะนึกภาพลิซ่าพูดคำว่า sick ด้วยสำเนียงน่ารักน่ารัก และมันน่าจะน่ารักจนใจละลายเลย
Love that she learned fun French slang. Like she says that her album is Fou Malade, which is kind of like her album is sick.
Lucile ยังทึ่งในความสามารถของลิซ่าที่พูดได้หลายภาษา ทั้งไทย เกาหลี อังกฤษ และอาจจะมีภาษาอื่นๆอีก เธอบอกว่าน้องมี mindset ที่ยอดเยี่ยมมาก แม้ว่าตอนนี้ภาษาฝรั่งเศสของลิซ่าจะอยู่ในระดับ หนึ่ง จาก สิบ แต่ Lucile มั่นใจว่าน้องมีศักยภาพเต็มเปี่ยม ที่จะ up level ได้ในอนาคต แอดเห็นด้วยสุดๆเลย น้องลิซ่านี่คือเพชรเม็ดงาม ที่พร้อมจะเปล่งประกายในทุกด้านจริงๆ แถมในวิดีโอของ Lucile ยังมีโมเมนต์ที่เธอยิ้มกว้าง และหัวเราะอย่างเป็นธรรมชาติ ขณะดูคลิปของลิซ่าพูดภาษาฝรั่งเศส ในรายการ เอ็น อาร์ เจ สถานีวิทยุดังของฝรั่งเศส บรรยากาศในภาพ นี่แบบว่า อบอุ่นสุดๆเลย Lucile ถือไมค์ไป ยิ้มไป แววตาเต็มไปด้วยความเอ็นดู และชื่นชม นี่ไม่ใช่แค่การชื่นชมสำเนียงฝรั่งเศสของลิซ่าเท่านั้นนะ แต่เป็นการชื่นชมเสน่ห์โดยรวมของน้อง ที่ทำให้คนฝรั่งเศสต้องตกหลุมรัก แอดดูแล้วก็รู้สึกว่า นี่แหละ คือพลังของลิซ่าที่เชื่อมโยงวัฒนธรรมได้แบบไม่มีสะดุด แอดว่า สิ่งที่น่ารักที่สุดคือ การที่ลิซ่าสนุกกับการเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ โดยไม่กลัวความผิดพลาด มันทำให้แอดรู้สึกมีพลังตามไปด้วยเลย น้องคือตัวอย่างของคนที่กล้าเปิดใจ และสนุกไปกับทุกโอกาส ลิซ่าสอนให้แอดเห็นว่า การเรียนรู้ไม่จำเป็นต้องเครียด แค่มีความสุขกับมัน ก็ชนะไปครึ่งหนึ่งแล้ว ทุกคนคิดเหมือนแอดไหม มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่า โมเมนต์นี้ของลิซ่าน่ารักแค่ไหน หรือมีโมเมนต์ไหนของน้อง ที่ทำให้ทุกคนใจฟูบ้าง แอดรออ่านอยู่นะ